แปรงนะคะขัดถู ใช้แปรงขัดถูข้างบนนะคะ อากาศก็จะหนาวนะคะ แต่ก็ต้องล้างนะคะ วันนี้ จะพายายออกเดินนะคะ เดินเที่ยวชมหมู่บ้านนะคะ พาคุณยายเที่ยวชมหมู่บ้านนะคะ ไปพบปะเพื่อนๆนะคะ ข้างนอก จะใส่เหย่งนะคะ จะใส่เหย่งไปด้วย ใส่เหย่งแล้วก็ พาเดินนะคะ รอบๆหมู่บ้าน รอบๆศูนย์โค้ดนะคะลานแสดงช้างนะคะ เดิน เที่ยวเดินเที่ยวนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะ จะได้ จะได้สดชื่นนะคะ จะได้ตัวดำตัวเงานะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนก็จะมีดินติดนะคะ ก็เลย ต้องอาบน้ำขัดตัวก่อนนะคะ ก็จะพายายเดินนะคะ เราเตรียมเหย่งไว้แล้วนะคะเหย่ง ใส่เหย่งไปด้วยนะคะ จะได้ จะได้เดินแบบว่าไม่ต้องระแวง เพราะว่า นานๆจะได้เดินทีนะคะ หลังจากที่ ไปเที่ยวป่า เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้เดินไปอีกเลย เพราะว่าฝนตก ฝนตกก็เลยไม่ได้พาเดินนะคะ วันนี้เราจะพาเดินอีกรอบนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวป่ารอบนั้นนะคะ หลังจากที่ไปเจอผู้บ่าวอยู่ในป่าก็ไม่ได้พาไปอีกเลย เพราะว่าผู้บ่าวอยู่ในป่าเยอะนะคะ เอาไปผูกช้างงานะคะ เอาไปไว้ที่ป่าเยอะก็เลยไม่กล้าพาขึ้นนะคะ เพราะว่า กลัวไปเจอบางที ช้างช้างงาเราไม่รู้จักเนาะ ก็เลย ไม่กล้าพาไป กลัวไป ไป
โอ้ย
ไปผูกไว้แล้วก็ ก็อยู่ตามตามต้นไม้ใหญ่ๆเนาะบางทีแอบอยู่บางทีเขามัดแล้วเรามองไม่เห็น
โอ้ย
ก็จะเป็นอันตรายเราก็เลยไม่ไม่อยากพาขึ้นนะคะ พาแต่เดินรอบๆหมู่บ้านก็ พอแล้วนะคะ ในแต่ละวัน นี่นะคะ ตัวดำเมี่ยมเลยคุณยาย
โอ้ย เอ็น โอ้ย โอ้ย เอ็น เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยาย
ครับ
เออ สดชื่น สดชื่นตอนเช้านะคะ สดชื่นนะคะ สดชื่นมากนะคะ อากาศ อากาศวันนี้ ฝนน่าจะตกแต่ก็ตกไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานตกทั้งวัน สามวันค่ะว่าพายุนะ
โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
หนาวบ่ยาย โอ้ยแดดจะมาแล้วนะคะ วันนี้น่าจะไม่ตก แดดแดดแดดเริ่มออกแล้วนะคะ อ่อนๆ
แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ แดดแดดแดด ไปแล้วนะคะ
น้ำ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะ มาเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าไม่ผูกไว้ข้างนอกนะคะ วันนี้ เข้ามาอยู่หลักนี้นะคะ จะเข้ามาอยู่หลักนี้ มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเข้าหลักมาเข้าที่แล้วนะคะ เพราะว่าปกติก็ ตอนเช้าก็จะไปผูกไว้ ตรงต้นไม้ใหญ่ให้ถูตัวนะคะ แต่ว่าฝนตกแฉะนะคะ ก็เลยเอามาเข้าบ้านแต่เช้านะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ ออกเดิน ออกเดินออกกำลังกายนะคะ มาแล้วนะคะ ถึงที่แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ